สวัสดีครับ วันนี้ผมได้เดินทางมาที่เขื่อนอุบลรัตน์ ตั้งอยู่ที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ก็มาดูตรงหน้าเขื่อนนะครับ ตรงหน้าเขื่อน ผมก็จะคอยแพนภาพไปเรื่อยๆ เพื่อจะให้ท่านดูหน้าเขื่อน ครับ ซึ่งปริมาณน้ำมองดูไกลๆ เดี๋ยวนี้ความลึกของน้ำก็อยู่ประมาณ เท่าไหร่ครับเขียนไว้ ร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบแปดครับผมประมาณร้อยเจ็ดสิบแปดเมตร ความลึก ตรงประตูระบายน้ำครับผม นี่ก็คือตรง หน้าเขื่อนครับ ผมมายืนเนี่ยคือตรงหน้าเขื่อน ท่านก็ดูสิครับ ท่านดูครับน้ำ วิว แล้วก็ดูตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกน้ำครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกน้ำ ก็เลยอยากให้ท่านดู ภาพสวยๆงามๆ ครับผม ครับ ซึ่งตรงนี้ก็มุมเขื่อนด้านบนครับ มุมเขื่อนด้านบนด้านสูง ผมก็พาท่านขึ้นมาดู นะครับนี่คือมุมเขื่อนด้านสูงด้านบน อ่าเป็นยังไงบ้างครับผม ครับ นี่ก็อีกบรรยากาศหนึ่ง ของเขื่อนอุบลรัตน์ ข้างล่างเขื่อนนะครับ ของข้างล่างตัวเขื่อน ก็นี่คือตัวนี้คือตัวระบายน้ำครับผม ตัวนี้ตัวระบายน้ำ ตัวระบายน้ำที่จะให้น้ำนี่ไหลลงไปสู่ลำน้ำพองตรงโน้น ครับผม แล้วก็ตรงไกลๆโน้นที่เป็นหลักสูงๆเสาสูงๆอ่ะ ตรงนั้นก็คือตัว ใช้สำหรับผลิต ไฟฟ้า ของเขื่อนอุบลรัตน์ครับ หลวงพ่อใหญ่นะครับรอยพระพุทธบาทภูพานคำนะครับ เดินดูครับ ครับ ผมก็จะเดินขึ้นไปครับผม เดินขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าผมจะเดินถึงหรือไม่ถึงก็ลองดูครับ ผมจะเดินทางขึ้น พระพุทธบาท ภูพานคำอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์ครับผม อยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ผมครับ ก็ตอนนี้ก็ เวลาประมาณห้าโมงกว่าครับผม ผมก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆจะถึงหรือไม่ถึงก็ว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับผม นี่ก็คือทางที่ผมเดินขึ้นมานะครับ ครับ เดินขึ้นมา เดินขึ้นมาเรื่อยๆครับเดินขึ้นมาเรื่อยๆ ทางผมเดินขึ้นมานะครับ ก็เดินขึ้นมาก็มาถึง พระใหญ่ครับผม ของวัดพระบาทภูพานคำครับผมก็เดินมาถึงพระใหญ่องค์พระท่าน นะครับ ก็ดูนะครับ ก็มาถึงจุดหมายปลายทาง ครับ เหนื่อย เหนื่อยพอดูแล้วครับ เหนื่อยพอดู นะครับ นี่ก็คือบริเวณ location นะครับ ตรงนี้ครับผม องค์พระใหญ่ครับ ครับองค์พระใหญ่ก็เป็นมุมด้านหลังของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับของตัวเขื่อนอุบลรัตน์ พระอาทิตย์กำลัง จะลงห้าโมงเย็นกว่าๆครับผม นี่ก็ดูน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ครับ ก็หลังพระธาตุใหญ่นี่ก็คือตัว พระใหญ่ ของวัด พระพุทธบาท ภูพานคำอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับมุมอีกมุมหนึ่งด้านหนึ่งครับผม ของตัว พระนะครับผมก็จะพาท่านมาดู นะครับ ก็ตรงนี้ก็คือเขื่อนอุบลรัตน์ครับ หาดบางแสนนะครับอันนี้กำลังเห็นแพใช่ไหมครับท่านเห็นแพไหมกำลังล่องเข้ามาที่ ทุกคนพากันไปเที่ยวครับผม แพกำลังล่องเข้ามาครับ ที่มีแพนะครับก็มีแพ เหมาลำกันครับเหมาลำกันกำลังเข้ามา ครับบริเวณหาดบางแสนสอง ครับผมบางแสนสอง ก็ลำน้ำปาว ครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ หาดดอกเกดของเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ครับผมเดินทางมาถึงเขื่อนลำปาว นะครับ เขื่อนลำปาวซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่หาดดอกเกดครับ หาดดอกเกดของเขื่อนลำปาว นี่ท่านก็ดูนะครับผมซูมภาพหน้าเขื่อนลำปาวให้ท่านดูนะครับนี่ก็คือตรงหน้าเขื่อนครับ น้ำตรงหน้าเขื่อนผมจะค่อยค่อย เอาภาพลงนะครับเอาภาพลง ดูสิครับ น้ำหน้าเขื่อน ก็เมื่อถึงหน้าแล้งเนี่ยมันจะมีน้ำกี่หยดครับท่านว่า นะครับนี่ก็น้ำหน้าเขื่อนอันนั้นก็ดิน ครับอันนั้นก็ดิน อันนี้ก็เป็นคูเขื่อนครับคูเขื่อนคูดิน นะครับ ผมจะตรงประตูระบายน้ำนะครับผมจะค่อยซูมเข้าไป นะครับท่านว่าน้ำมันเหลือกี่หยดครับ น้ำเหลือกี่หยด นะครับน้ำแทบไม่เหลือแล้วครับน้ำแทบไม่เหลือ ขณะนี้ก็ดูสถานที่ท่องเที่ยวครับมีเรือสกูตเตอร์นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับชม กินบรรยากาศนะครับส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับ นักท่องเที่ยวในพื้นที่มาชม แล้วก็พาลูกหลานมาเที่ยวนะครับ น้ำก็แห้งมากแล้วครับน้ำแห้งมากตัวนี้ก็บริเวณหาดดอกเกด ของเขื่อนลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ที่มองเห็นก็คือ นักท่องเที่ยวครับผม นักท่องเที่ยว พาลูกหลานมาชมมาเที่ยว ขึ้นลงขึ้นเรือนะครับ อันนี้กำลังจะ ลากเรือออกไปครับ พาลูกพาหลานมาเที่ยว นี่ก็คือหาดดอกเกดของเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ผมก็จะซูมภาพ ครับ ของนักท่องเที่ยว นะครับ ท่านก็ดูน้ำครับดู น้ำน้อยแห้งแล้ง นะครับแห้งแล้ง น้ำน้อยแห้งแล้งมากครับผม เขื่อนลำปาว หาดดอกเกด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็พาท่านดูนะครับ ก็ มาดูเขื่อนลำปาวมีสภาพเป็นยังไงก็สภาพเป็นอย่างนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ